คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าในวันที่โลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า ใครคือคนแรกที่คุณอยากให้เขาเห็นน้ำตาของคุณมากที่สุด ฉันชื่อไมค์ค่ะ และคืนนั้นคือคืนที่แย่ที่สุดในชีวิต ฉันเพิ่งถูกแฟนทิ้งในวันที่ฝนตกหนัก ราวกับจะตอกย้ำความล้มเหลวของหัวใจ แต่ท่ามกลางความมืดมิด เสียงกริ่งหน้าห้องคอนโดดังขึ้น พร้อมกับร่างที่เปียกปอนของตั้ม เพื่อนสนิทที่รู้จักฉันดีกว่าใครในโลก สัมผัสอุ่นๆที่ข้างแก้ม และจูบแรกท่ามกลางแสงจันทร์ที่ริมแม่น้ำ มันเปลี่ยนสถานะเพื่อนรักให้กลายเป็นคนรักในชั่วข้ามคืน แต่ทุกอย่างกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อคนเก่าเดินกลับเข้ามาขอคืนดี ในวันที่ใจฉันกำลังเริ่มเปิดรับคนใหม่ วันนี้หมายจะเล่าความลับของ safe zone แห่งนี้ให้ฟังค่ะ
ค่ำคืนนั้นฝนตกหนักกว่าปกติค่ะ มันเหมือนพายุในใจฉันไม่มีผิด ฉันนั่งอยู่บนโซฟาเพียงลำพัง ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม พร้อมกับขวดไวน์ที่พร่องไปเกือบครึ่ง ความสัมพันธ์ที่ฉันคิดว่ามันคือที่สุด กลับพังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี กริ๊ง เสียงกริ่งประตูดังขึ้น พอเปิดออกไป ฉันก็เจอตั้มยืนตัวเปียกโชกโดยไม่มีร่มสักคัน เขาไม่พูดอะไรเลยค่ะ แค่เดินเข้ามา ถอดเสื้อนอกออก แล้วมานั่งลงข้างๆฉันบนโซฟา ทำไมไม่โทรหาฉันละไม เสียงทุ้มต่ำของเขาอบอุ่นจนใจฉันวูบ ฉันไม่ได้ตอบ แต่กลับซบหน้าลงบนไหล่กว้างๆของเขา แล้วปล่อยโฮออกมาเหมือนเด็กๆ ตั้มโอบกอดฉันไว้แน่น มือหนาของเขาลูบหลังฉันเบาๆ เป็นจังหวะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า อย่างน้อยโลกนี้ก็ยังเหลือเขา ไม่เป็นไรนะ ร้องมาให้หมด เรื่องแย่ๆมันจะผ่านไป เชื่อฉันสิ ตั้มกระซิบปลอบอยู่ข้างหู หลังจากฉันเริ่มสงบลง ตั้มก็พยายามทำตัวร่าเริงเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เขาต้มมาม่ารสโปรดให้ฉันทาน และจูงมือฉันออกมาที่ระเบียงคอนโด เพื่อดูไฟเมือง ดูสิ ไฟพวกนั้นคือชีวิตที่เดินต่อเหมือนเรานั่นแหละไมค์
เขาเล่าเรื่องตลกโปกฮาจนฉันหลุดหัวเราะออกมาได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน แต่แล้วจู่ๆเขาก็เงียบไป สายตาที่เขามองฉันท่ามกลางแสงไฟยามค่ำคืน มันเปลี่ยนไปจนฉันรู้สึกได้ ไม้ ขอดูแลหัวใจแกไปก่อนได้ไหม หัวใจฉันเต้นรัวเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ทำไมต้องทำแบบนั้นละตั้ม เพราะฉันแอบรักแกมานานแล้ว นานกว่าที่เราเป็นเพื่อนกันซะอีก คำสารภาพนั้นทำเอาฉันอึ้งไปครู่ใหญ่ ความเป็นเพื่อนที่กั้นเราไว้ มันพังทลายลงทันที ฉันมองเห็นความกลัวในดวงตาของเขา กลัวว่าเราจะเสียมิตรภาพไป ฉันจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้ แล้วหอมลงบนแก้มของเขาเบาๆ เพื่อแทนคำตอบ นับจากคืนนั้น ตั้มมาดูแลฉันที่คอนโดแทบทุกวัน ความสัมพันธ์ของเรามันหวานล้ำและลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเกือบลืมความเจ็บปวดไปแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเปิดประตูห้องเข้ามา ฉันกลับเจอแฟนเก่านั่งรออยู่บนโซฟา เพื่อขอคืนดี
ในจังหวะนั้นตั้มเดินเข้ามาเห็นพอดีค่ะ ฉันเห็นความเจ็บปวดพาดผ่านใบหน้าของตั้ม เขาไม่ได้โวยวายอะไรเลย แต่เขากลับเลือกที่จะถอยหลัง แล้วเดินออกจากห้องไปเงียบๆ แฟนเก่าพยายามอ้อนวอน แต่ภาพในหัวของฉันกลับมีแต่ภาพของตั้มที่คอยเช็ดน้ำตาให้ฉันในคืนที่ฝนตก ฉันรู้ใจตัวเองทันทีว่าใครคือคนที่ฉันต้องการจริงๆ ฉันขับรถตามตั้มไปยังสะพานริมแม่น้ำที่พวกเราชอบไปนั่งเล่นสมัยเรียน ฉันเห็นหลังของเขานั่งอยู่บนขอบสะพาน มองดูผิวน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ ทำไมไม่รอฉันละตั้ม ฉันเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆเขา ฉันไม่อยากเป็นตัวเกะกะ ตั้มพูดโดยไม่หันมามอง ฉันบอกเขาไปแล้วนะ ฉันคว้ามือของตั้มมากลุ่มไว้ ฉันบอกเขาว่าตอนนี้ฉันมีคนดูแลหัวใจที่ดีกว่าเขาหมื่นเท่า ตามหันมามองหน้าฉัน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความดีใจที่ปิดไม่มิด ฉันค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ จนลมหายใจเป่ารดกัน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ริมฝีปากของเราก็สัมผัสกันในที่สุด มันเป็นจูบที่นุ่มนวลและจริงใจ เป็นจูบแรกที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล
ตั้ม ฉันยอมคบกับแกก็ได้นะ ฉันกระซิบหลังผละออกจากกัน แต่แกต้องสัญญาว่าจะรัก และดูแลหัวใจของฉันให้ดีกว่าที่ผ่านมา ตั้มกระชับมือฉันแน่น แล้วดึงฉันเข้าไปกอดจนจมอก ฉันสัญญา ฉันจะรักแกให้ดีที่สุดตลอดไป เส้นแบ่งระหว่างเพื่อนกับคนรัก มันอาจจะบางเบาจนเรามองไม่เห็น แต่พอเราข้ามผ่านมันมาได้ ฉันถึงรู้ว่าความรักที่มาจากความเข้าใจ และมิตรภาพที่ยาวนาน มันคือความรักที่มั่นคงที่สุด ตอนนี้ตั้มไม่ใช่แค่ safe zone ของฉัน แต่เขาคือบ้านที่ฉันอยากจะกลับมาหาในทุกวัน และฉันสัญญาว่าจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะ
ความรัก บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยใช่ไหมคะ แค่ลองเปิดใจ มองคนใกล้ๆ ที่หวังดีกับเรามาตลอด แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยมีวินาทีที่ความรู้สึกต่อเพื่อนเปลี่ยนไปบ้างไหม คอมเมนต์เล่าให้หมายฟังหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ